สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวตัวโช้คไฟฟ้านะคะ ก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กับรุ่นรถ toyota sienta นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันเลยค่ะ นี้เราจะใช้รีโมทนะคะ แล้วก็สามารถกดตรงฝาท้ายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเซ็นเซอร์เท้าค่ะ แตะไปที่ท้ายรถนะคะ1ครั้งนะคะ ก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีกัน กระแทกด้วยนะคะ แล้วก็กด1ครั้งเพื่อปิดฝาท้ายค่ะ แล้วก็จะมีช่องกดด้านหน้านะคะ ด้านขวาตรงพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ เราสามารถกด1ครั้ง กดค้างไว้นะคะ กดค้างไว้นะคะ ตรงปุ่มนี้ แล้วก็ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ อันนี้เราใช้รีโมทปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้งาน3รูปแบบนะคะ ก็คือกดตรงด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ ตรงนี้กดค้างไว้นะคะ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติ อันที่2นะคะ ก็จะเป็นรีโมทค่ะ รีโมทของทางลูกค้านะคะ กดปุ่มนี้นะคะค้างไว้ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเช่นกัน แล้วก็แตะฝาเท้าตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ เนี่ยค่ะ ก็จะเปิดให้ นะคะสี่ครั้งนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือตัวนี้ด้วย ก็คือกด1ครั้งก็จะปิดให้เช่นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรีวิวเบื้องต้นนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าโช้คไฟฟ้า สามารถติดต่อได้นะคะที่ ID Line นะคะ @carcamkorea ค่ะ ขอบคุณค่ะ